ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Introvert เล่นเกมนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายและแนะนำการตั้งค่าความไวกับความไวไจโรสโคปนะครับ ไปกันเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องฝึกซ้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มอธิบายเลยนะครับ เริ่มจากความไวการสัมผัสก่อนนะครับ ความโหมดการหมุนเนี่ยนะครับ ความไวของการหมุนนี้อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบว่ามันคืออะไรนะครับ เราจะข้ามกันไปก่อนนะ มาที่ความไวโดยรวมนะครับ ความไวโดยรวมก็คือ ความไวเมื่อเราขึ้น scope และไม่ได้ขึ้น scope นะครับ มันจะรวมไว้อยู่ในอันนี้เลย เราสามารถตั้งได้อันเดียวเลยครับ อันนี้ตั้งได้ หรือว่าเราอยากจะให้แบบละเอียดมากขึ้น เราก็ตั้งแบบแนวตั้งนะครับ แล้วก็แนวนอนนะครับ อืม สองอันนี้ แล้วก็ เอ็ม ดี วี นะครับ อันนี้จะเป็นความไวของการใช้อุปกรณ์เสริมนะครับ พวกเมาส์อะไรพวกนี้นะครับ เมาส์คีย์บอร์ดอะไรอย่างนี้นะครับ อืม เท่าที่ผมเข้าใจนะครับ จากการอ่านรายละเอียดตรงนี้นะครับ ที่เป็น question mark นะ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน แต่เห็นมันเขียนว่ามีคำว่าเมาส์ผมก็อาจจะใช่นะ เออ ผมเอาเป็นว่าผมไม่รู้แล้วกันครับ แล้วก็มาอันที่สองนะครับ ก็คือเป็นความไวการยิงทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็นความไวเมื่อเรากดปุ่มยิงและหมุนจอไปด้วยนะครับ แบบปัดหน้าจอหันซ้ายหันขวาอะไรเงี้ยครับ อืม ไปด้วย แล้วก็จะมีตั้งค่าแบบละเอียดก็คือตั้งแนวแนวตั้งนะครับ แล้วก็แนวนอนนะครับ อืม สองอันนี้นะ เดี๋ยวผมจะสมมุติให้เห็นภาพนะครับ ไม่ต้องสมมุติ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะทำให้เห็นภาพนะครับ มาครับ อันนี้คือความไวโดยรวมนะครับ ที่แบบเป็นการปัดจอเฉยๆนะครับ นี่นะ แบบไม่ขึ้น scope นะครับ หรือ hip fire นะ กับอันนี้คือขึ้น scope นะครับ นี่ แบบนี้ ส่วนแบบที่สองนะครับ คือการความไว ความไวการยิงนะครับ ก็คือเราต้องกดปุ่มยิงด้วย แล้วเราก็หมุน อันนี้คือความไวการยิง ขึ้น scope กดปุ่มยิง นี่คือความไวการยิง นี่ครับ ตามนี้นะครับ เอ่อ แล้วมาส่วนที่สองนะครับ ก็คือความไวของกล้องนะครับ ความไวกล้องก็คือ เมื่อเราใส่กล้องตัวไหนไปนะครับ เช่นพวก Red Dot คูณสอง คูณสาม คูณห้า อะไรอย่างนี้นะครับ อืม มันก็จะแยกจำเพาะไปเลยนะครับ แต่ละ scope เราสามารถตั้งความไวแยกได้ อ่า แต่ละ scope นะครับ ว่าเราถนัดขนาดไหน ส่วนอันแรกนะครับ ความไวในการหมุนนี้ก็คือ เป็นความไวที่เราไม่ได้ขึ้น scope นะครับ หรือ hip fire เนาะ อันนี้จะเป็นแค่การปัดจอเฉยๆนะครับ ปัดหน้าจอแบบนี้นะ นี่ แบบนี้ แบบนี้อย่างเดียวนะครับ นี่ มันจะรวมเลย มันจะแบบทั้งหมุนทั้งซ้าย แบบแนวนอน แนวตั้งอย่างนี้นะครับ อืม ก็จะรวมกันในอันเดียวเลยนะครับ จะไม่เหมือนกับ ความไวโดยรวมนะครับ ที่มันจะมีตั้งให้ตั้งแยกสัมผัสแนวตั้งแนวนอนอะไรนี่นะครับ แล้วก็มาในส่วนของอันที่สองนะครับ ก็คือความไวในการยิงนะครับ ก็คือการที่เรากดปุ่มยิงนะครับ ก็หมุนไปด้วยเนาะ กดปุ่มยิงแล้วหมุนไปด้วย ยิงไปด้วยเนาะ หรือขึ้น scope นะครับ แล้วก็ยิงไปด้วย หมุนไปด้วย หมุนไปด้วย อะไรนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ ก็มาในส่วนของ gyroscope นะครับ ของ gyroscope ก็จะเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันกับความไวสัมผัสนะครับ แต่ต่างกันตรงที่ว่าเราจะไม่ได้ใช้มือเพื่อสัมผัสในการควบคุมนะครับ ตรงนี้จะเป็นการที่เราแบบหมุนหน้าจอนะครับ แบบนี้เนาะ อันนี้คือการหมุนหน้าจอนะครับ อืม เพื่อควบคุมปืน ควบคุมทิศทางอะไรเงี้ย โดยการหมุน หมุนข้อมือในชีวิตจริงเนี่ยนะครับ ขึ้น scope ก็แบบนี้ แล้วก็เวลายิงก็จะเราหมุนหน้าจอแบบนี้ได้ครับ ประมาณนี้ ส่วนคำแนะนำในการตั้งความไวนะครับ ของผมนะ ส่วนตัวผมก็จะใช้วิธีการตั้งการยิงนะครับ ลองยิงในปืนที่เราชอบ ปืนที่ผมชอบก็คือปืนนี้นะครับ เอช เค นะครับ หรือ เค สี่หนึ่งหก นะครับ ใน ในเกมนี้นะครับ แล้วก็จะเลือก scope มาที่เราชอบเหมือนกันนะครับ ผมส่วนตัวผมจะมี scope ที่ชอบก็คือ scope ตัวนี้นะครับ กับคูณสามนะครับ สอง scope ก็ถ้าหากผมจะตั้งใช่ไหม ผมก็จะต้องเอาสอง scope นี้มาลองยิงครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มความไวไปเรื่อยๆ ทีละสิบ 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 หรือรู้สึกว่าเพิ่มทีละสิบแล้วมันแบบรู้สึกว่ามันต้องไปมากกว่าสิบ แล้วก็เพิ่มเข้าไปอย่างเช่นทีละสามสิบนี่เนาะ อื ถ้าเกิดมันเกินไปแล้วก็ลดลงมาทีละสิบจนกว่ามันจะแบบ พอดีสำหรับเรานะครับ แบบมันยิงแล้วมันแบบ โอเคสำหรับเราอะครับ อืม ในส่วนของความไวสัมผัส ส่วนความไวไจโรก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่า จะเน้นไปที่การคุมปืนนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะ เอาความไวที่ผมถนัดให้ดูนะครับ เอาเปรียบเทียบให้นะครับ อันนี้แบบไม่ถนัดนะ แบบยังไม่ได้ตั้งนะครับ ความไวการยิงเนาะ ต้องเอาระยะกลางนะ ก็มันก็จะยิงไม่ค่อยโดนนะครับ ปิด ปิด ปิดเป้าหมายได้ช้า ก็คือ มั่วนะ ถ้าเกิดตั้งแบบ ถนัดแล้วนะครับ ก็จะ ต้องเป็นความไวไจโรนะครับ ของ Red Dot นะครับ แล้วก็เป็นความไวการยิงเนาะ ผมก็จะประมาณห้าสิบ ร้อยห้าสิบนะครับ ถึงร้อยเจ็ดสิบเนาะ ผมก็ยังไม่ได้ตั้งไว้ดีมาก ก็ ประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวรอเป้าขึ้นมาก่อน ก็จะคุมได้ดีขึ้นนะครับ gyroscope มันจะเกี่ยวข้องกับการคุมปืนนะครับ ส่วนความไวสัมผัสนะครับสำหรับผมมันจะเป็นการแบบ เปลี่ยนเป้าหมายอย่างหนึ่ง อืมแบบยิงปิดเป้าหมายหนึ่งเสร็จปุ๊บก็ มีเป้าหมายที่สองโผล่อยู่แล้วก็ เลื่อนไปแล้วก็ปัดยิงอีกเป้าหมายหนึ่ง อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ตั้งนะ ก็จะมั่วๆหน่อย นะแล้วมันไปแล้วก็มันเลย มันก็เลยไป เราต้องตั้งให้มัน ให้มันแบบพอดีกับมือเราครับ ความไวในการปัดของมือเรา อืม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีความไวของ hip fire เหมือนกันครับ hip fire ก็คือการยิงแบบไม่ขึ้น scope นะ แบบนี้ นี้แล้วก็ การหมุนแบบของหน้าจอนะครับ เพราะว่าเราไม่ขึ้น scope แล้วก็ ความไวธรรมดานะครับ ความไวตรงนี้นะ ของ gyroscope ก็จะเป็น ความไวในการหมุนนะครับ นี่นะ นี่ตรงนี้ ความไวในการหมุนตัวนี้จะช่วยในเรื่องของ hip fire นะครับ ควบคุม hip fire โอเคครับ ก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อธิบายและแนะนำการตั้งความไวนะครับ แบบละเอียดนะครับ แต่ผมจะ ไม่ได้ตั้งให้ดูนะครับ เพราะว่าในการตั้งความไวมันจะใช้เวลานานมากเลยครับ เป็นเป็นชั่วโมงเลย สำหรับวันนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ